สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางนะคะ หวยฮานอย วันที่ 22 เดือน 3 2565 นะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก็สูตรนี้ก็เน้นสายรูดวิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวอรก็มีคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะคะ ที่สาวอรได้ให้ไปนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะก็ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะสาวอรเด่นที่ 7 แล้วก็ 3 นะคะ วิ่งรูดที่ 7 แล้วก็ 3 นะคะ 2 ตัวนี้ก็มานะคะ มาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัววิ่งรูดนะคะ สำหรับรอบเฉพาะกิจนะคะ 420 ตัวนี้ รอบนี้ไม่เข้านะคะ เลขบนเนาะ สำหรับเลขล่างนะคะ เลขล่างก็มา 6 7 นะคะ มา 6 7 มาในตัวเด่นแล้วก็สายวิ่งรูด มาในตัวกลับนะคะ เป็นตัวที่ สาวอรวิ่งรูดให้นะคะ 7667 มาในหน่วยเฉพาะกิจเลขล่างนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใด นำ7ไปรูดวิ่งก็ได้ไปนะคะ มาในเลขล่างชุด กลับนะคะสำหรับรอบพิเศษนะคะ084 084 นี้หลุดไปนะคะ สายรูดวิ่ง สำหรับตารางเมื่อวานนี้ก็เข้าหลัก7นะคะ เข้า7เนาะ สำหรับรอบพิเศษ084นะคะ084สายรูดวิ่งหลุดมาเข้าเลขตารางนะคะ84สำหรับตารางก็เข้า84นะคะ ตัวนี้สายวิ่งรูดหลุดไปเข้าแค่ตารางนะคะ สำหรับพิเศษนะคะ044นะคะ044ก็เข้า4นะคะ สำหรับ0ก็ไม่มีเนาะ สำหรับปกติล่างนะคะล่างนะคะ มา6776นะคะมา2หน่วยนะคะ ตัวนี้มาตรงๆเลยนะคะ รอบปกติ76นะคะ สายรูดวิ่งก็แสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะ ท่านใดนำไปเป็นแนวทางเนาะเข้าตรงๆนะคะ7667สำหรับ VIP นะคะ136ตัวเด่นเข้านะคะ แต่ตัววิ่งรูดหลุดไปนะคะ ตัวนี้หลุดไปเนาะ แล้วก็ล่าง9696ก็ไม่มีนะคะ สรุปแล้วเข้า2น้อยนะคะ6776เนาะมาในรอบเฉพาะกิจแล้วก็รอบปกติล่างนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ สายรูดวิ่ง เดี๋ยวมารับชมของวันที่ 22 กันต่อนะคะ สำหรับวันที่ 22 นะคะ มาดูตัวเด่น ตัวเด่นในวันนี้นะคะสะโอนให้เด่นที่ 0 0 นะคะ ให้เด่นที่ 0 แล้วก็ 4 เนาะ สำหรับสายรูดวิ่งนะคะสะโอนให้รูดวิ่งที่ 0 นะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวเนาะ ถ้าใครไม่ชอบหลัก 0 นะคะ ก็สามารถเอา 4 ไปวิ่งรูดแทนได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็รูดวิ่งที่ 0 0 สำหรับตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้อีกทีนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดไม่ชอบ โอ้ยกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเด้อปากกาหมดนะคะ เดี๋ยวกลับ นี่ก่อนนะคะ 05 นะคะ 06 แล้วก็ 07 08 09 สำหรับตารางนะคะ ตารางก็จะมี 0 มี 4 มี 5 แล้วก็มี 6 นะคะ มี 6 มี 8 มี 7 นะคะ ตัวเด่นก็เด่นที่ 0 แล้วก็ 4สำหรับสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้นะคะ ที่สาวโอนจะขีดเส้นใต้ให้เป็นตัวที่ชอบนะคะ ก็จะเป็น 02 07 แล้วก็ 04 05 นะคะ แล้วก็ 09 สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบตัวเน้นก็ 02 04 05 07 09 นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 08 สำหรับแนวทางสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้นะคะสาวโอนก็ ขออวยพรให้พี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้มาทั้งล่างทั้งบนนะคะ ของวันที่ 22 ก็ขอให้ปังๆเนาะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ